ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรค่ะ ซึ่งปลูกยางพารา เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่ดารุณีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ดารุณีคะเรื่องของการปลูกยางพาราเนี่ยของพี่ดารุณีเนี่ยปลูกทั้งหมดกี่ไร่
20 ไร่จ้ะ
20 กว่าไร่ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยปลูกมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
7 ปีแล้วจ้ะ
7 ปี ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรคะ
ปลูกมันสำปะหลังจ้ะ
อ๋อ เป็นพื้นที่ปลูกมันมาก่อนสภาพดินก่อนที่จะปลูกยางพารานี้มีปัญหาอะไรไหมคะ
จ้ะ ก็มีจ้ะปัญหามันก็
แข็งกระด้าง
แข็งแข็งแล้วก็มันเป็นยังไงล่ะเหนียวเกินอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าเราใช้พื้นที่มานานและธาตุอาหารของเขาเนี่ยแทบจะหมดไป
ดินเหนียว จ้ะ
ก็ทำให้สภาพดินเสื่อมโทรม
จ้ะ
ตรงนี้7 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
ที่เปิดกรีดนี่ได้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
เปิดตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยจ้ะเริ่มเปิดตั้งแต่เดือนพฤษภาจ้ะ
ค่ะ แล้วช่วงนี้เนี่ยน้ำยางเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำยางตอนนี้ มัน เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเนาะใส่ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้มันไม่ค่อยมีฝน น้ำยางมันก็ออกน้อยอยู่ต้องรอให้ฝนตก เราถึงจะได้น้ำยางเยอะตอนนี้เราก็แค่เปิดหน้ารอฝน
ค่ะ เห็นบอกว่าพี่ดารุณีเนี่ยไปพบกับนักวิชาการของบริษัทฟลุกเทียนที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของโรคที่เกิดกับต้นยางพาราใช่ไหมคะ
จ้ะ
โรคนี้เป็นโรคอะไรคะ
ราสีชมพูจ้ะ
เป็นโรคราสีชมพู ตรงนี้นักวิชาการเขาแนะนำพี่ดารุณียังไงคะ
อ๋อให้ใช้กรดซิลิคอนจ้ะ
ค่ะ
หว่านรอบโคนต้น แล้วก็เลยไปเอามาทดลองมาหว่านดูแต่เริ่มนะน้ำยางก็เริ่มจะมีแล้วจ้ะ แต่ก่อนนี้น้ำยางมันก็ไม่มีนะมันเป็นเปลือกแห้งแต่ก่อนนี้ได้ประมาณ วันละ3 แผ่น4 แผ่นเนาะจาก300 กว่าต้นอยู่นี่
ค่ะ
เพราะว่าบางต้นก็ยังไม่ได้กรีดหลังจากใช้ปุ๋ยแล้วบางวันก็ได้7 แผ่นบางวันถึง9
อ๋อ
แผ่นก็มี
ค่ะ ก็แสดงว่าเนี่ยยางเขาเริ่มที่จะให้น้ำยางที่ดี เพราะว่าได้ปัจจัยการผลิตที่ดี อย่างที่พี่ดารุณีบอกไปเมื่อสักครู่เรื่องของกรดซิลิคอนใช่ไหมคะ และสภาพดินล่ะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหลังจากที่เรานำตัวกรดซิลิคอนมาใช้ตรงนี้
รู้สึกว่าดินมันจะร่วนซุยนะ ก็ มันรู้สึกว่ามันอุ้มน้ำได้นานอ่ะ
ค่ะ
ชุ่มอยู่นาน
ตอนนี้มีไส้เดือนเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ก็มีอยู่แต่หน้าฝนนะ
อ๋อเริ่มจะมีไส้เดือนแล้ว
จ้ะ
แสดงว่าแร่ธาตุอาหารในดินเนี่ยเขาเริ่มที่จะฟื้นฟูสภาพดินตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เรามีประสบการณ์ในการทำสวนยางมาก่อนไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
อืมก็คือเพิ่งทำแล้วก็เพิ่งที่จะเรียนรู้
เพิ่งทำ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขปัญหา
จ้ะ ปัญหา รอบตัวจ้ะหาถามเรื่อยๆ
ค่ะ
ถามคนที่มีประสบการณ์ก่อนแล้วก็คนที่เขาเคยทำยางมาเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก่อนก็มีปัญหาเหมือนกันนะน้ำยางมันจะแตก เปลือกแตก
ค่ะ แล้วพี่ดารุณี
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วก็ไปถามเขาเขาก็
ค่ะ
ตอบว่าเป็นธรรมชาติของต้นไม้เราก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่พอเราหันมาใช้ปุ๋ยเงี้ยเปลือกมันก็จะเริ่มน้ำยางมันก็จะไม่ค่อยไหลออกนะ เปลือกจะไม่ค่อยแตก แต่ก่อนนี่แตกนะ
คือเราไม่ได้กรีดเนี่ย
แตกเยอะนะ
แต่ว่าเปลือกเขาก็แตกเองเลย
แตกเองแตกเองก็มี
น้ำยางไหลเองด้วย
จ้ะ
แล้วเราก็ต้องมาหาวิธีการเอง โดยไปขอคำ
หาม จ้ะ
แนะนำจากนักวิชาการ นำตัวกรดซิลิคอนเข้ามาใช้
จ้ะ จ้ะ
มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ
เปลือกยางนี่ รู้สึกว่ามันจะเริ่มหนาขึ้นมันก็จะไม่ค่อยแตกไม่ค่อยไหลออกมาละ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้มันก็จะเริ่มแตกเองมันเริ่มไหลออกมา
ตรงนี้ในฐานะที่เป็นเกษตรกรมือใหม่ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของดินเสื่อมโทรม แก้ไขปัญหาเรื่องของราสีชมพูได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
อยากฝากว่าถ้าเราจะใช้ปุ๋ยหรือใช้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องควรปรึกษาคนที่รู้ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็ปรึกษาตัวแทนเขาคนที่รู้กับเรื่องดินเรื่องต้นไม้ไปก่อนจ้ะ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ การปลูกพืชไร่ทุกๆชนิด เช่นข้าวโพดถั่วชนิดต่างๆ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอชนิดน้ำไม่กลัวแล้งใช้เร่งต้น เร่งใบ ใช้เร่งดอก เร่งผล ป้องกันโรค จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
ทำนาปลูกข้าวได้180ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำปุ๋ยสูตรไม่กลัวแล้งทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว